Tak Review channel สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำเมนูผัดพริกแกงถั่วครับผม ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วัตถุดิบหลักครับก็จะมีถั่วฝักยาว หมูพริกแกง เผ็ด แล้วก็ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ ไปทำกันเลยครับ อันดับแรกครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ จากนั้นครับใส่พริกแกงลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมเลยนะครับ
เติมน้ำลงไปสักนิดนึงครับ กันพริกแกงจะไหม้ติดกระทะนะครับ พอพริกแกงหอมได้ที่แล้วครับ เราจะใส่เนื้อหมูลงไปเลยครับ ลงไปผัดกับน้ำพริกแกงกันนะครับ พอหมูสุกในระดับหนึ่งครับ เราจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยครับ ถั่วฝักยาวนี่ผมใช้ประมาณ อ่า สองร้อยกรัม เกือบสามร้อยกรัมนะครับ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ รอจนถั่วสุกนะครับ ต่อไปเราจะมาปรุงรสกันครับ จะมีน้ำตาลครับ ประมาณสามส่วนสี่ ของช้อนช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็จะมี น้ำมันหอยครับ ประมาณหนึ่งช้อน โต๊ะเหมือนกันครับ แล้วก็จะมีชูรสครับ ประมาณ สองส่วนสี่ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็รสดีสองส่วนสี่ ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ คนส่วนผสมเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ ชิมรสชาติตามใจชอบได้เลยครับ พอได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วครับ เราจะโรยใบ มะกรูดหั่นฝอยเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมสักนิดนึงครับ ก็เท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ สามารถ เสิร์ฟขึ้นโต๊ะรับประทานอาหารได้เลย หรือว่าราดข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ